มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน สาวิตรีโผล่แล้วหลังปิดเฟซไปนานค่ะ จากกรณีน้องชมพู่นะคะที่สูญหายจากบ้านพักที่อำเภอดงหลวงจังหวัดมุกดาหาร ตั้งแต่วันที่ สิบเอ็ด พฤษภาคม หกสาม จนไปพบกลางป่าบนเขาภูเหล็กไฟห่างจากบ้าน ห้า กิโลเมตรนะคะ ในขณะที่ตำรวจกำลังเร่งหาหลักฐานโดยมีตัวละครโผล่ขึ้นมาเพิ่มทุกวัน แต่อย่างไรก็คงต้องรอทางตำรวจสรุปคดีออกมาอีกครั้งนั่นเองค่ะ ล่าสุดนะคะแม่น้องชมพู่ได้โผล่แล้วจ้า หลังมีชาวโซเชียลไปโพสต์ถามใน เฟซบุ๊ก ว่าทำไม ไม่ทุกข์ร้อนเลย หลังรู้น้องหายไป หรือว่าพ่ออาจจะเป็นตัวแปรสำคัญ หรืออาจเป็นคนทำลูกนั่นเองค่ะ งานนี้สาวิตรีก็เลยเข้ามาตอบแบบทันควันนะคะว่า มั่นใจมากไหมคะ ช่วยเอาหลักฐานให้ตำรวจมาจับเราที และนี่คือความคิดเห็นของชาวโซเชียลนะคะ งานนี้ชาวโซเชียลจับพิรุธได้หรือเปล่า คงต้องรอทางตำรวจออกมาสรุปคดีอีกครั้งนะคะ ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามได้ ที่ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ